ตื่นเช้ามากะดังไฟ ต้มน้ำ คั่วไก่ สบายดีสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ อันนี้ทางหลังนี่หลาน <laughs> หากะลุกมา <laughs> มื้อนี้เปิดภาพมากะอยู่ทางหลังบ้านเนาะ อยู่ในเรือนครัว <coughs> พอดีอาบตื่นเช้ามาก็อาบน้ำอาบท่าแล้ว แล้วก็มาดังไฟ ต้มน้ำคั่วไก่เนาะ น้ำยังบ่ทันฟดเทื่อเนาะ มื้อนี้อากาศฟ้าบดๆแต่ว่าบ่มีฝนเนาะ ฟ้าบด ฝนบ่มีแล้ว เบิ่งท้องฟ้า แต่ว่ามันเป็นฟ้าบดเนาะ นี่ โอ้ย เบิ่งหลังคาเรา <laughs> หลังคาส่องเบิดแล้ว เด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้า อันนี้ผัดหน่อไม้ฝีมือของหลาน อันนี้ฝีมือสาวมินตาเองนะจ้า มาเด้อทุกคนมากินข้าว กินข้าว ต้มไก่แซ่บบ่ อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยบ่
นั่นมันตัวห้องร้อยอยู่เจอเขาเปี้ยง
หือ
มันตัวห้องร้อยอยู่เจอเขาเปี้ยง
อืม
เจ๊จะกระดาษดังเลย
อืมอ้าวร้อน ร้อนหลาย อืมนี่บำรุง บำรุงเลือดนะ กินไหม คนจะจอยน่ะ <laughs>
อันนี้มันซอยอยู่
แนวเขาบอกให้กินแล้วบ่กิน
แต่ชื่อ
กินแต่แนวเขาห้ามบ่ให้กิน
นั่นนะ
เนาะ อ้าว
ไก่แลน
บ่มีแฮงสงสัย มันจ่อยเกินไป <laughs>
ตามแบบนั้น
อืมตาม อืมใส่หน่อยเดียวนึง ไก่มันหวาน บ่แม่นใส่เป็นเป็นนัวหลาย มื้อนี้ใส่น้ำซีอิ๊วบ่
อืม
เอาฟืนใส่อีกแม่ ฝนเช้าตกก็ร้อนมื้อนี้ บาดไก่ อั่น ตับไก่เราเลี้ยงนี่มันแซ่บกว่าเนาะ
เดี๋ยวเรายังหาไปคนเยี่ยมเยี่ยมกันนั้นราคาแพง
กินสามถ้วยซะ
อืมตามตัวไหว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ บ๊ายบาย